หัวใจติดกับโดยสติมาบทที่สิบเอ็ด ปริยะจากบ้านจินดารามาด้วยหัวใจหนักอึ้ง เครียดเสียจนไม่อยากกลับไปที่พัก เลยตัดสินใจโทรศัพท์ไปหากลุ่มเพื่อนผู้ชายที่เคยเที่ยวด้วยกันอยู่เป็นประจำ พบว่าบรรดาเพื่อนๆนัดกันออกมาสังสรรค์พอดีเลยตามไปสมทบ
เฮ้ยลักเป็นไงวะหายหน้าหายตาไม่มาเฮฮาเหมือนก่อน งานยุ่งหรือไปติดเด็กที่ไหนวะ
คำถามของเพื่อนทำเอาสะดุ้งวาบติดเด็ก ช่างเป็นประโยคที่แทงใจดำเหลือเกินก่อนหน้านี้ดูเหมือนเขาจะหมกมุ่นกับเด็กสาวผิวชมพูผ่องผู้ช่วยส่วนตัวจริงๆด้วย ไล่ตามจับผิดจริงอย่างที่น้องชายเคยกระเซ้าทำให้ละเลยการเที่ยวประสาผู้ชายผู้ชายไปนาน แถมบางทียังถูกขัดจังหวะเวลาหรรษาด้วยเรื่องของมารดาพี่สาวและน้องชาย ชีวิตสังคมที่เคยมีสีสันเลยจืดชืดลงไปเป็นกอง ไหนๆก็ตัดสินใจออกมาคลายเครียดแล้วก็ให้มันสุดๆไปเลย คิดได้แบบนั้นปริยะเลยหันไปยิ้มกับเพื่อนที่ถามมาชูแก้วเหล้าให้แล้วบอกเพียงสั้นๆ
ฉันกลับมาแล้วไง
จากนั้นก็สอดสายสายตาหาเป้าหมายเพื่อช่วยคลายเครียดทันที หันไปทางซ้ายสาวสวมชุดดำด้านหน้าปิดคอมิดชิดแต่ด้านหลังเว้าลึกถึงบั้นเอวทาปากสีแดงสดส่งสายตาทักทายมาให้ ส่วนทางขวาสาวชุดสีเบจที่แนบเรือนร่างราวกับผิวหนังชั้นที่สองส่งทั้งรอยยิ้มทั้งชูแก้วเหล้าเป็นเชิงทักทาย อุปทานหรืออะไรก็ตามแต่ ทำให้ปริยะรู้สึกว่าสาวๆเหล่านั้นแต่งหน้าจัดดูฉูดฉาดแต่งเนื้อแต่งตัวเปิดเผยจนไม่น่าค้นหาอีกต่อไป นั่งนิ่งจิบเหล้าอยู่เพียงพักเดียวสาวชุดสีเบจที่ดูใจกล้ากว่าก็เดินมานั่งลงข้างๆ เนื้อตัวนุ่มนิ่มเบียดชิด แต่กลิ่นน้ำหอมฉุนจัดจนปริยะรู้สึกเวียนหัว ไม่ใช่กลิ่นหอมสะอาดสะอ้านของสบู่และครีมทาผิวกลิ่นเบอร์รี่ที่แสนจะน่ากินเหมือนใครบางคนชายหนุ่มเลยขยับตัวออกห่างโดยอัตโนมัติสวัสดีรูปหล่อเห็นนั่งนิ่งไม่คุยกับใคร สนใจจะมีเพื่อนคุยสักคนไหมคะ คนพูดแทบจะเกยขึ้นมาบนตักส่งเสียงกระซิบกระเส่าอยู่ข้างหูมือไม้ไล้อยู่ที่อกเสื้อแถมยังเขี่ยกระดุมเล่นราวกับจะเปลื้องผ้าปริยะเสื้อตรงนั้น ความรู้สึกประหลาดแล่นวาบเข้ามาทำให้เขาผุดลุกขึ้นยืนทันที
เออ ขอตัวก่อนนะครับ ผมเพิ่งนึกได้ว่ามีธุระที่ต้องไปจัดการ
สาวสวยผงาไปด้านหลังมองปริยะที่หันไปร่ำลาเพื่อนฝูงแล้วเดินดุ่มออกไปแบบไม่เหลียวหลังอย่างงุนงง ชายหนุ่มขับรถออกจากสถานบันเทิงแห่งนั้น แล้วมุ่งหน้าไปแถวคอนโดมิเนียมของเพชรดา ซึ่งพิรมสุรางพักอาศัยอยู่ด้วย ยามดึกย่านนี้ยังคึกคัก เพราะหน้าปากซอยมีตลาดโต้รุ่งขนาดย่อม ชะลอรถสอดสายสายตาหาใครบางคนที่คิดถึง พร้อมก่นด่าตัวเองที่ทำตัวเหมือนหนุ่มคลั่งรัก ไม่ได้เห็นหน้าเจ้า เห็นหลังคาบ้านก็ยังดี กำลังจะขับเลยไปแล้ว แต่สายตาเหลือไปเห็นสาวน้อยผมทรงลูกจันทร์นั่งอยู่กับเพื่อนสนิทที่หน้าร้านหนึ่ง จึงขับเลยไปหาที่จอดรถแล้วเดินย้อนกลับมา ในใจนึกถึงข้ออ้างร้อยแปด เจ้านายคะ เจ้านาย เจ้านายมาทำอะไรที่นี่ ผู้ช่วยสาวของเขาโบกมือส่งเสียงเรียก วิ่งหน้าเริดเข้ามาหา ด้วยสีหน้าที่ปริยะตีความได้ว่าดีใจที่ได้เจอกัน เมื่อร่างบอบบางพร้อมกลิ่นหอมสะอาดที่คุ้นเคยมายืนอยู่ตรงหน้า เขารู้สึกเหมือนสมองที่เคร่งเครียดกับปัญหาของน้องชายปลอดโปร่งขึ้น คนสองคน หนึ่งสูงเพรียว อีกหนึ่งเล็กบอบบาง เลยมองหน้ากันอยู่เช่นนั้น จนเพชรดาส่งเสียงเรียกมานั่นแหละ ปริยะถึงได้รู้สึกตัว เจ้านายมาทำอะไรแถวนี้คะ ก็ที่นี่อยู่ห่างจากที่พักของเจ้านายที่เธอเคยไปเยือนมากอยู่ แต่ก็ใกล้กับฟิตเนสที่เธอเคยพบเจ้านายมาก่อน หรือเขายังอารมณ์ค้างจากเรื่องเมื่อหัวค่ำเลยไปหาที่ระบายความก้าวร้าวออกไป เจ้านายมาออกกำลังกายเหรอคะ แต่ไม่น่าจะใช่ พิรมสุรางเอนกายเข้ามาใกล้แล้วทำจมูกฟุดฟิต นั่นแน่ ไปเที่ยวมาแล้วแวะมาหาข้าวกินใช่ไหมคะ ปริยะขยับจะปฏิเสธ แล้วนึกได้ว่ายังไม่ได้กินข้าวมื้อเย็น แถมก่อนหน้านี้ปัญหาของน้องชายรุมเร้าเสียจนหมดความอยากอาหาร จนมาเจอหน้าผู้ช่วยสาวนั่นแหละ ถึงได้รู้ตัวว่าหิวขึ้นมาทันที
ผมขับผ่านมาดูคึกคักดี น่าจะมีของอร่อยเยอะก็เลยลองแวะดู ลูกชุบมาทำอะไรที่นี่
แกล้งถามทั้งที่รู้ว่าผู้ช่วยสาวพักอยู่แถวนี้ ชุบพักอยู่ในซอยนี้เองค่ะ วันนี้ไปออกกำลังกายกับดาด้ามาค่ะ แล้วแวะหาข้าวต้มกินก่อนกลับขึ้นห้องพัก เจ้านายกินด้วยกันไหมคะ
ข้าวต้มเหรอ อ้อดีเหมือนกัน
แต่ข้าวต้มข้างทาง อาหารพื้นๆ เจ้านายกินได้ไหมคะ คนถามเกิดลังเลขึ้นมาก็เจ้านายของเธอดูหรูเนี้ยบไปทั้งตัว นี่ขนาดสวมแค่เสื้อเชิ้ตทรงสลิมฟิต ที่พับแขนเสื้อขึ้นกับกางเกงสแล็กสีขรึม ก็ยังดูแตกต่างจากมนุษย์เงินเดือนที่เดินเกลื่อนแถวนี้อยู่ดี
กินได้สิ เมื่อก่อนเวลาเที่ยวกับเพื่อน ตอนดึกๆก็แวะหาข้าวต้มกินกันแบบนี้ตลอดแหละ
ถ้างั้นก็ไปกินด้วยกันนะคะ สาวน้อยเงยหน้าขึ้นมองคนร่างสูงกว่าด้วยดวงตาใสแป๋ว ปริยารู้สึกเหมือนกำลังร่วงหล่นลงไปในหลุมลึก หลุมที่เขาเหมือนจะเต็มใจกระโดดลงไปเองด้วยซ้ำ สาวน้อยร่างเล็กบางเดินนำหน้า เจ้านายร่างสูงเพรียวเดินตามหลัง มานั่งล้อมวงรอกินข้าวต้มที่เพชรดาสั่งกลับมารออยู่แล้วหลายรายการ สวัสดีค่ะเจ้านาย เพชรดายกมือไหว้ทักทาย เจ้านายกินอะไรดีคะ ปริยาที่เพิ่งรู้สึกตัวว่าหิวมากหยิบเมนูมาไล่ดูรายการแล้วสั่งอาหารเพิ่มอีกสามอย่าง พักเดียวอาหารก็ทยอยมาเต็มโต๊ะ ทั้งหมดนั่งล้อมวงกินไปพลางพูดคุยเรื่องแผนจัดเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานให้ลูกค้ารายล่าสุดไปด้วย สองสาวแม้จะสงสัยเรื่องทะเลาะวิวาทเมื่อหัวค่ำแต่ก็ไม่กล้าเอ่ยปากถาม แม้จะมีลมธรรมชาติพัดมาเป็นระยะแต่อากาศก็ยังร้อนอบอ้าวเพราะอยู่ริมถนนประกอบกับข้าวต้มร้อนๆทำเอาคนไม่ค่อยเคยชินอย่างปริยะต้องเอามือปลดกระดุมเสื้อเม็ดบนถึงสองเม็ด แล้วโบกกระพือเพื่อให้เย็นขึ้น พิรมสุรางที่นั่งตรงข้ามเหลือบมองตามมือเรียวแข็งแรงของเจ้านายโดยอัตโนมัติแล้วสายตาก็ไปหยุดอยู่ที่แผ่นอกขาวเนียนกล้ามเนื้อแน่นที่เห็นวับวับแวมแวม ในสมองของสาวน้อยนึกไปถึงวันจัดงานเปิดตัวน้ำยาซักผ้าขาวยี่ห้อใหม่ วันฝนตกที่เจ้านายถอดเสื้อเปียกออกแล้วเปลี่ยนเสื้อตัวใหม่ในรถ กล้ามอกเนียนแน่นแผ่นท้องที่เห็นลอนเด่นชัดกลับเข้ามาในความทรงจำ ชัดราวกับเจ้านายมาเปลื้องเสื้อตรงหน้าอีกครั้งแก้มเลยแดงแปรดขึ้นมาทันที รีบสลัดศีรษะลบภาพติดเรทออกไปจากหัว ชุบแกเป็นอะไรสายหน้าทำไม หน้าแกแดงๆไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย เพชรดาที่หันมาเห็นความผิดปกติของเพื่อนถามทันทีตามประสาคนช่างสงสัย เปล่าไม่ได้เป็นอะไร จะบอกได้ยังไงว่ามัวมองกล้ามอกผู้ชายแล้วเกิดความรู้สึกอยากแตะต้องขึ้นมามันน่าอายที่สุด แถมผู้ชายที่ว่าอาจจะกำลังรักอยู่กับผู้ชายคนอื่นเสียด้วย กว่าจะกินข้าวมื้อดึกเสร็จสาวน้อยผู้แอบคิดลึกรู้สึกราวกับวิ่งรอบสนามฟุตบอลมาแล้วหลายรอบ ส่วนเจ้านายผู้มีประสบการณ์สูง เคยถูกทั้งผู้ชายและผู้หญิงทอดสะพานตั้งแต่นมเพิ่งแตกพานก็เห็นกิริยานั้นเหมือนกันแล้วก็แอบอมยิ้มดีใจว่าเสน่ห์ยังใช้ได้ผล แม้ปริยะจะพยายามอ้อยอิงถ่วงเวลาเพื่อให้ได้อยู่กับผู้ช่วยสาวให้นานที่สุดแต่ไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกรา จบมื้ออาหารที่มีเจ้านายเป็นเจ้ามือโดยบังเอิญแล้วสองสาวก็ไหว้ลาแล้วเดินกลับขึ้นที่พักซึ่งอยู่ต้นซอยนั่นเอง ปริยะมองตามร่างระหงของผู้ช่วยสาวไปจนลับตา จากนั้นก็ขับรถกลับบ้านด้วยความรู้สึกกระชุ่มกระชวย ความกังวลเรื่องน้องชายดูจะเบาบางลง อารมณ์ดีขึ้นถึงขนาดเดินผิวปากเข้าห้องพัก แล้วก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อเสียงน้องชายดังขึ้นในความมืด
อารมณ์ดีจริงนะพี่รักได้ต่อยปากคนแล้วอารมณ์ดีหรือยังไง เบสทำไมมานั่งมืดมืด
ปริยะกดสวิตช์ทำให้ไฟสว่างขึ้น ปวีณที่เอนหลังอยู่บนเดเบตหยีตาเมื่อเจอแสงจ้ากระทันหัน
ผมมารอพี่รัก พี่ดีใจที่เบสไม่ไปกับหมอนั่น ผมมาคุยกับพี่รักเรื่องพี่นนท์ พี่ก็อยากคุยกับเบสเรื่องไอ้หมอนั่น พี่รักเลิกเรียกพี่นนท์แบบนั้นสักทีได้ไหม
น้องชายขึ้นเสียงใส่แบบที่ไม่ค่อยทำให้เห็นบ่อยนัก ปริยะถอนใจยอมถอยหลังก้าวหนึ่งเพื่อหวังว่าจะพูดคุยกันรู้เรื่องมากขึ้น
เบสคิดยังไงกับไอ้เอิบนนท์บอกพี่ได้ไหม
แม้ฝ่ายนั้นจะอายุมากกว่าแต่ปริยะยังไม่ยอมเรียกพี่
รัก
ปวีณตอบรับเพียงสั้นๆ
รักแบบไหน แบบอยากอยู่ด้วยกันตลอดเวลา แน่ใจไหมว่ารักไม่ใช่แค่หลงไปชั่ววูบ ชั่ววูบนี่มันคงนานมากเลยนะพี่รักตั้งแต่ผมอยู่มอต้นจนจบมาทำงานนานขนาดนี้ พี่สงสัย เบสเคยรักผู้ชายคนอื่นแบบที่รักนนท์ไหม พี่หมายถึงช่วงที่นนท์ไม่ได้อยู่กับเบสน่ะ ไม่ผมไม่เคยรักใครแบบนี้ไม่ว่าจะผู้ชายหรือผู้หญิง บอกตามตรงพี่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า พี่หมายถึงเบสไม่ได้มีทีท่าว่าจะเป็น เป็นเกย์ใช่ไหม ผมไม่อยากเรียกว่าตัวเองเป็นเกย์นะพี่รักถ้านิยามของเกย์หมายถึงชายรักชาย ผมไม่ได้รักผู้ชายคนอื่น ผมแค่รักพี่นนท์ แล้วเขารักเบสไหม พี่นนท์บอกว่าไม่เคยลืมผมเลยตลอดเวลาที่เราห่างกัน แต่ไม่ได้แปลว่ารัก ผมยังมีเวลาค้นหาคำตอบเรื่องนั้น
คนน้องทำหน้าตาเชื่อมั่น
เบสจะบอกพ่อว่ายังไง ก็รู้นะว่าพ่อน่ะ รับเรื่องแบบนี้ไม่ได้ ไม่จำเป็นต้องบอกอะไรผมโตมาได้เพราะแม่เลี้ยงมาไม่ใช่เพราะผู้ชายคนนั้น พ่อส่งเสียนายมาตลอด จนเดี๋ยวนี้ก็ยังดูแลแม่นายอยู่ ฮะ ก็แค่เศษเงินของเศรษฐีที่ชอบใช้เงินฟาดหัวซื้อมันทุกอย่าง เบส
พี่ชายส่งเสียงปราม
ยังไงพ่อก็เป็นพ่อเป็นผู้ให้กำเนิด เขาก็แค่ทำให้ผมเกิดมา แล้วเขาเคยรักเคยภูมิใจในตัวผมไหมล่ะมีใครรู้บ้างว่าแม่ผมเป็นเมียเขาแล้วผมเป็นลูกเขา ผมก็แค่เด็กที่บังเอิญเกิดมาจากความสนุกชั่วคราวของผู้ชายคนนั้นเท่านั้นแหละ
น้ำเสียงเกรี้ยวกราดแต่ดวงตาเศร้าสร้อยเจ็บช้ำซะจนปริยะทนไม่ไหวต้องเข้าไปนั่งโอบกอดน้องชายไว้ทั้งตัว นี่กระมังสาเหตุที่ปวีณไขว่คว้าหาความรักจากใครสักคน คนคนนั้นอาจเป็นชานนท์ ปริยะตั้งใจว่าจะลองเปิดใจมากขึ้นกับความรักของน้องชาย เผื่อผู้ชายคนนั้นจะรักจริงแล้วทำให้น้องมีความสุขได้ แต่นั่นหมายความว่าเขาต้องขอสืบประวัติหมอนั่นจนแน่ใจซะก่อน
ผมขอร้อง พี่รักปล่อยให้ผมเลือกชีวิตของผมเองได้ไหม แล้วถ้าพ่อรู้เบสจะรับได้ไหมถ้าพ่อทำอะไรรุนแรงลงไป ผมไม่แคร์ไม่แคร์อะไรทั้งนั้นขอแค่วันนี้ผมมีความสุขก็พอแล้ว
คนเป็นพี่ได้แต่ถอนใจคงต้องปล่อยไปก่อนน้ำเชี่ยวขนาดนี้ถ้าเอาเรือไปขวางก็รังแต่เรือจะล่มเท่านั้นเองปล่อยไปสักพักถ้าผู้ชายคนนั้นดีจริงรักจริงก็ถือเป็นโชคของน้องชาย แต่ถ้าหมอนั่นลายออกปวีณก็คงจะรู้ได้ในที่สุด บางทีการสอนที่ดีที่สุดก็คือให้เจ้าตัวได้เผชิญกับความจริงด้วยตัวเอง และในระหว่างนี้เขาจะเสาะหาข้อมูลของผู้ชายคนนั้นเพื่อปกป้องน้องชายผู้แสนอาภัพ เมื่อตกลงกับน้องชายได้ในระดับหนึ่งและเสาะหาคนที่จะช่วยสืบเสาะข้อมูลเกี่ยวกับผู้ชายสองคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับพี่สาวและน้องชายต่างมารดาได้แล้ว ปริยาก็โล่งอกโล่งใจกับเรื่องส่วนตัวมากพอที่จะมาลุยงานบริษัทได้อย่างเต็มที่ ในระหว่างที่แผนงานจัดเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานให้พระเอกหนุ่มกำลังคืบหน้า ก็ต้องเตรียมงานเปิดตัวกิจกรรม ซี เอส อาร์ ของลูกค้าที่ต้องทำในต่างจังหวัด และเป็นเมืองท่องเที่ยวแถบชายทะเลซะด้วย เอ็ม ดี ของ Tip Top Organizer เลยจะถือโอกาสในการทำงานนี้พาบรรดาพนักงานบริษัทไปพักผ่อนซะด้วยเลย แต่ก่อนจะถึงวันนั้นเขาต้องไปดูสถานที่จริงไปคุยกับลูกค้าเพื่อร่างแผนงานซะก่อนโดยจะพาผู้ช่วยส่วนตัวเดินทางไปด้วย และจะเป็นครั้งแรกตั้งแต่ร่วมงานกันมาหลายเดือน ที่ทั้งสองคนจะต้องออกไปทำงานต่างจังหวัดด้วยกันตามลำพัง เจ้านายหนุ่มตั้งใจไว้แล้วว่างานนี้จะต้องกระชับพื้นที่ลูกน้องสาวให้จงได้ ชุบแกขนอะไรไปมากมายไปสองวันเองไม่ใช่หรอทำไมกระเป๋าใบโตขนาดนี้ เพชรดามองกระเป๋าสัมภาระที่เพื่อนเตรียมพร้อมจะเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดกับเจ้านายแล้วถึงกับส่ายหัวเพราะใบใหญ่โตจนนึกภาพไม่ออกว่าเพื่อนจะแบกยังไงไหว ของจำเป็นทั้งนั้นเลยดาด้า อย่าบอกนะว่าแกขนหมอนขนผ้าห่มไปด้วยนะ พอเห็นหน้าเพื่อนรักเพชรดาก็แทบจะลงไปนอนดิ้นกับพื้น แกจะบ้าเหรอชุบไปพักรีสอร์ทนะเว้ยไม่ได้ไปนอนเต็นท์แกจะขนไปทำไม แค่หมอนใบเล็กกับผ้าห่มผืนบางๆเองแก ไม่รู้ดิสังหรณ์ใจว่ามันอาจจะจำเป็นต้องใช้ แล้วแกจะแบกไปยังไง จะไปขึ้นรถที่คอนโดเจ้านายไม่ใช่หรอ เพราะจังหวัดที่จะไปนั้นต้องเดินทางไปในทิศเดียวกับที่พักของปริยะ พิรมสุรางจึงยืนยันว่าจะไปขึ้นรถที่หน้าที่พักของเจ้านายเพื่อไม่ให้ต้องเสียเวลาย้อนกลับไปกลับมา เชิญนั่งแท็กซี่ไปจะยากอะไร เออเนาะเดี๋ยวนี้ใช้แอปเรียกแท็กซี่เอาก็ได้สบายจะตายเอาที่แกสบายใจแล้วกันชุบ เพื่อนรักได้แต่ทำท่าปลง เนื่องจากเป็นเช้าวันหยุดที่การจราจรยังไม่คับคั่งเพียงครึ่งชั่วโมงพิรมสุรางก็มายืนอยู่หน้าที่พักของปริยะ สาวน้อยเดินเข้าไปนั่งรอในล็อบบี้พร้อมสัมภาระขนาดใหญ่ เดินเข้าไปยังไม่ทันหย่อนตัวลงนั่งรปภ.ในชุดสีกากีก็เดินตรงเข้ามาหา
คุณลูกชุบหรือเปล่าครับ
พิรมสุราเงยหน้าขึ้นมองแบบงงๆ ใช่ค่ะทำไมรู้จักชื่อชุบด้วยล่ะคะรปภ.วัยกลางคนส่งยิ้มมาให้แล้วทำมือวนๆบนศีรษะ
ส่งผมครับ คุณปริยะสั่งไว้ว่าถ้ามีผู้หญิงสาวๆสวยๆหุ่นดีผิวขาวอมชมพูทำผมทรงลูกจานมาพร้อมกระเป๋าเดินทางก็ให้ขึ้นไปรอบนห้องได้เลยครับ
เอาต้องขึ้นไปข้างบนเหรอคะชุบนึกว่าเจ้านายจะให้รอตรงนี้
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับคุณเขาสั่งไว้แค่นี้
สั่งพร้อมแนบธนบัตรสีม่วงๆมาใบหนึ่งด้วย แล้วชุบจะขึ้นไปได้ยังไงล่ะคะไม่มีคีย์การ์ด
เดี๋ยวผมพาขึ้นไปเองครับ ผมช่วยถือไหมครับท่าทางจะหนัก
ไม่เป็นไรค่ะชุบถือไหว ว่าแล้วสาวน้อยก็ลุกเดินตามรปภ.วัยกลางคนไปด้วยความงุนงง ออกจากลิฟต์รปภ.พาเดินถึงหน้าห้องจากนั้นก็กดกริ่งให้พักเดียวก็ได้ยินเสียงสัญญาณดังขึ้น
เปิดประตูเข้าไปได้เลยครับคุณเขาปลดล็อกให้แล้วผมลาละครับขอให้โชคดี
แค่เข้าห้องเจ้านายเนี่ยต้องอาศัยโชคด้วยเหรอ ไม่ได้เข้าถ้ำเสือสักหน่อย พิรมสุรางคิดพลางเปิดประตูเข้าไปในห้องพักของเจ้านาย ในห้องโถงที่มีชุดรับแขกเดเบตตัวโตโทรทัศน์จอแบนขนาดใหญ่ และเครื่องเสียงหรูหรายังสลัวเพราะยังเช้าอยู่มาก ม่านสีเข้มยังรูดปิดบังแสงสว่างจากระเบียงไว้ พิรมสุรางเดินเก้ๆกังๆเข้าไปตรงชุดรับแขกปลดสัมภาระขนาดใหญ่จากหลังวางไว้ที่พื้น จากนั้นก็นั่งลงและรอ สิบนาทีผ่านไปยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆสาวน้อยเริ่มกระสับกระส่ายตัดสินใจโทรศัพท์หาเจ้านายที่น่าจะยังอยู่ในห้องนอน เสียงรอสายดังอยู่นานจนตัดไปโดยไม่มีใครรับสาย เลยตัดสินใจเดินไปยังประตูห้องนอนที่เธอเคยมาเยือนเมื่อคราวที่แล้ว เจ้านายคะชุบมาถึงแล้วค่ะ เคาะพลางส่งเสียงบอกไปด้วยแล้วก็นึกได้ว่าเจ้านายเพิ่งปลดล็อกประตูให้เมื่อครู่นี้ ขออนุญาตนะคะ ตัดสินใจแง้มประตูเพียงนิดเดียวแล้วยื่นหน้าเข้าไป ห้องนอนที่มืดสลัวเพราะรูดม่านปิดไว้ทุกด้านเปิดเครื่องปรับอากาศไว้เย็นฉ่ำ ไม่มีร่างของเจ้านายอยู่บนเตียงและบริเวณใดๆในห้องนอน ด้วยความสงสัยเลยก้าวเข้าไปด้านใน ยืนหันรีหันขวางได้พักเดียวเสียงประตูเลื่อนที่เธอจำได้ว่าเป็นห้องแต่งตัวและมีห้องน้ำอยู่ด้านในสุดก็เปิดออก กลิ่นหอมสะอาดของครีมอาบน้ำและโคโลนที่เป็นผู้ชายอย่างยิ่งโชยออกมา พิรมสุรางลืมตัวถึงขนาดหลับตาแล้วสูดกลิ่นหอมเข้าปอด เมื่อลืมตาขึ้นเลยสะดุ้งทั้งตัวเพราะเจ้านายที่มีเพียงผ้าขนหนูสีขาวผืนโตพันท่อนล่างไว้เปิดเปลือยกล้ามอกแน่นๆและหล่อนหน้าท้องที่เธอยังจำได้ติดตากำลังยืนอยู่ตรงหน้าใกล้พอที่สาวน้อยจะสังเกตเห็นผิวขาวเนียนราวผิวของผู้หญิง
ลูกชุบมาเร็ว ผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวนี้เอง
เสียงทุ้มที่ฟังพร่านิดๆมาพูดอยู่ใกล้ๆกลิ่นหอมและไออุ่นที่โอบล้อมอยู่รอบกายทำเอาสาวน้อยใจเต้นรัว พอเงยหน้าขึ้นก็สบเข้ากับดวงตาสีเข้มที่มีประกายประหลาดทำให้สะเทิน พอก้มหน้าลงก็ปะทะเข้ากับกล้ามอกแน่นๆที่ทำให้เกิดอาการคันไม้คันมือเป็นที่สุด เมื่อไม่รู้จะมองตรงไหนแถมยังขยับตัวไม่ได้เลยหลับตาลงซะเลย
เป็นอะไรไปหืม
อุปทานเหมือนเสียงทุ้มพร่าของเจ้านายมากระซิบอยู่ข้างหู ทำเอาร้อนวูบวาบโดยไม่รู้สาเหตุ ลืมตาขึ้นพร้อมขยับเท้าก้าวถอยหลังไปเรื่อยๆจนหลังสัมผัสกับชั้นวางของขณะที่เจ้านายก็เหมือนจะขยับตัวตามเข้ามาชิด พิรมสุรางปลายมือเปะปะไปด้านหลังเพื่อระงับอาการประหม่า มือปัดไปโดนกรอบรูปบนชั้นที่พิงอยู่จนคว่ำหน้าลงมาปลุกคนที่กำลังเคลิบเคลิ้มให้มีสติขึ้น เอื้อมมือไปพลิกภาพในกรอบรูปก็เห็นใบหน้าของปริยะและปวีณที่ยืนอยู่แนบชิดกัน มือของคนที่แก่กว่าโอบศีรษะของคนที่ทั้งเด็กและตัวเล็กกว่าไว้ส่งยิ้มละลายใจมาให้ เจ้านายเป็นเกย์ท่องไว้ชุบท่องไว้มีแฟนแล้วด้วยห้ามหวั่นไหวเด็ดขาด สาวน้อยหลับตาพึมพำประโยคที่ราวกับเป็นยันกันเสน่ห์หันหลังให้เจ้านายตั้งอกตั้งใจกับการจัดวางกรอบรูปให้เข้าที่ก่อนหันมาบอกด้วยเสียงที่ข่มจนราบเรียบ ชุบไปรอข้างนอกนะคะเชิญเจ้านายตามสบายค่ะ บอกจบไม่มองหน้าแต่เดินเบียดร่างหนาแล้วดุ่มเดินออกจากห้องนอนอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้คนที่จงใจอ่อยสาวถอนหายใจด้วยความผิดหวัง จ้องมองน้องชายที่ยิ้มมาจากภาพที่แม่ลูกเจี๊ยบปัดโดนเมื่อสักครู่แล้วอดบ่นไม่ได้
หยุดยิ้มเลยนะไอ้ตัวดีนี่แค่ภาพถ่ายนะยังอุตส่าห์ขัดคอพี่ได้อีก
นึกย้อนไปถึงบทสนทนาเมื่อคืนนี้ตอนที่น้องชายแวะเข้ามากินข้าวเย็นด้วย
ผมรู้นะว่าพี่รักคิดอะไรอยู่ คิดอะไร นายถามถึงเรื่องอะไร คิดจะใช้โอกาสที่ไปเซอร์เวย์งานลูกค้าเผด็จศึกลูกชุบใช่ไหม
ปริยะสำลักวายที่กำลังจิบจนน้ำตาไหลปวีณนั่งกอดอกหัวร่อร่า
ยังไม่ทันไรเวรกรรมมันตามสนองคนคิดไม่ดีเข้าแล้วไง ถามอะไรบ้าๆ
ถ้าเป็นผู้หญิงกิริยาที่มองมาแล้วตอบโต้กลับคงเรียกได้ว่าค้อน
แล้วมันจริงไหมล่ะ มันก็แล้วแต่ผู้หญิงเขา คนอย่างพี่ไม่หักหาน้ำใจใครหรอก
ไม่รับแต่ก็ไม่ปฏิเสธพร้อมๆกับหลุบสายตาลงมองแก้วไวน์ราวกับมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่ในนั้น
ปล่อยคนนี้ไปเถอะพี่รักดูใสสะอาดขนาดนั้นไม่เหมือนผู้หญิงแบบที่พี่เคยเคยมาปล่อยให้เขาไปเจอใครที่รักเขาจริงแต่งงานแต่งกายมีลูกไปแบบไม่มีมลทินดีกว่า ไม่มีทาง
ปริยะไม่รู้ตัวเลยว่าตอบน้องชายกลับไปด้วยเสียงห้วนและเด็ดขาดขนาดไหน แค่นึกภาพแม่ลูกเจี๊ยบสีชมพูตกเป็นของคนอื่นอกใจมันก็ร้อนรุ่มจนทนไม่ไหว
ถ้างั้นก็จีบให้เป็นเรื่องเป็นราวคบหากันจริงจังแต่งงานสักที แม่พี่คงดีใจเนอะเพราะดูจะถูกใจยายลูกชุบอยู่นี่นาแค่ได้ยินคำว่าแต่งงานผื่นก็แทบจะขึ้นทั้งตัวแล้ว พี่เคยบอกแล้วไงว่า มีดอกไม้เด็ดดมทั้งสวนจะมาหยุดอยู่ที่ดอกเดียวทำไมผมจำได้ งั้นถ้าลูกชุบคบกับพี่เราก็คบกับคนอื่นด้วยพร้อมๆกันก็ได้เหมือนกันใช่ไหมก็แฟร์ดีนะ ไม่
ได้ยินคำเดียวสั้นๆแต่มีความหมายปวีณทำสีหน้าอ่อนใจ
พี่รักรู้ไหมว่ากำลังพูดแบบผู้ชายเห็นแก่ตัว ไม่ยุ่งเรื่องของพี่สักเรื่องได้ไหม
ทำเสียงเข้มใช้ความเป็นพี่เข้าข่ม คนน้องไม่ได้มีท่าทางเกรงกลัวส่งยิ้มยั่วมาให้เสียอีก
ที่พี่รักยังยุ่งเรื่องของผมเลย พี่เป็นพี่ก็ต้องดูแลน้อง
ทำเสียงเข้มขึ้นอีกเลเวล
น้องก็ห่วงพี่ไม่อยากให้ทำบาป ก็บอกแล้วว่ามันขึ้นอยู่กับผู้หญิง ถ้าเขาโอเคพี่ก็ตอบแทนเขาเต็มที่ ผมว่าลูกชุบไม่โอเคกับพี่หรอกท่าทางที่บ้านเลี้ยงมาดีคงไม่ยอมมีอะไรกับผู้ชายง่ายๆหรอก มันก็ต้องดูกันไป อย่ามั่นใจนักเลยพี่รักระวังจะพลาดเองนะผมจะรอนั่งหัวเราะเยาะวันที่พี่รักโดนยายลูกชุบหักอก ไม่มีทาง
ปริยะมองภาพใบหน้ายิ้มแย้มของน้องชายแล้วพูดประโยคเดียวกับเมื่อคืนนี้อีกครั้ง บางทีการสอนที่ดีที่สุดก็คือให้เจ้าตัวได้เผชิญความจริงด้วยตัวเอง